อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีน ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์มีแด่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ข้าขอปฏิญาณตนว่าแท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และข้าขอปฏิญาณตนว่า แท้จริงนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์ พี่น้องครับทุกครั้งที่ผมคุยกับพี่น้องผมจะเริ่มต้นด้วยกับการกล่าวคำคำนี้เสมอ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์หรือเราอาจจะกล่าวสั้นๆว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ทำไมจึงต้องพยายามกล่าวคำนี้ บ่อยๆครับ พี่น้องครับคำนี้เป็นคำปฏิญญา ปฏิญาณนะครับเป็นคำปฏิญาณตนเป็นคำมั่นสัญญา เป็นพันธสัญญาที่เรามอบแด่พระผู้เป็นเจ้าของเรา ในรอบ เอ่อชีวิตของชาวมุสลิมนี่นะครับรุกลอิสลามมีห้าประการ พี่น้องลองนึกดูนะครับรุกลอิสลามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่ง กำกับหรือว่าบังคับให้เราปฏิบัติที่ท่านนบีบอกไว้มีห้าประการ หนึ่งการกล่าวกาลิมาชะฮาดะห์ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ประการที่สองก็คือการละหมาดวันละห้าเวลา ประการที่สามก็คือการจ่ายซะกาต ประการที่สี่ก็คือการถือศีลอดและประการที่ห้าก็คือการทำฮัจญ์ ทุกอย่างนะครับทุกข้อนี่จะเป็นเป็นสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้า มีกำหนดท่านนบีของเรามีกำหนดให้ละหมาดวันละห้าเวลาเวลาไหน นะครับ เวลา รุ่งเช้าเที่ยงนะครับซุบฮี ซุฮรีอัศรีมักริบอิชา นะครับก็หมุนวนกันไป นะครับนี่ นี่ชัดเจนนะครับเรื่องของ ซะกาตนี่ก็ชัดเจนว่าจะต้องจ่ายให้แก่ใคร จ่ายเมื่อไหร่ จ่ายเท่าไหร่ นะครับเรื่องของบวชนี่ก็เหมือนกันนะครับจะถือศีลอดในเดือนไหนก็ชัดเจนครับเรื่องฮัจญ์ก็มีข้อกำหนดมีเงื่อนไขมีชะรัตมีรุกลชัดเจนแต่เรื่องของกาลิมะชะฮาดะห์ มีจำนวนครั้งไหมครับในแต่ละวันที่ถูกกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องกล่าวกี่ครั้งถ้าหากว่าเราไม่นับการละหมาดนะครับถ้าไม่นับในละหมาดในกาลิมะชะฮาดะห์นี่ไม่มีไม่มีไม่มีข้อบังคับว่า จะต้องกล่าวกี่ครั้งต่อหนึ่งวัน เพียงแค่เราได้ยินท่านนบีบอกว่าจงให้อีหม่านของท่านใหม่อยู่เสมอด้วยกับการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าในห้าตัวนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนี่แหละครับ คำกาลิมะชะฮาดะห์นี่แหละที่สำคัญที่สุด คำลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์นี่แหละสำคัญที่สุด นะครับเพราะคำคำนี้เนี่ยเป็นคำประกาศการยอมรับในพระเจ้ายอมรับในความเป็นศาสดาของนบีมุฮัมมัดซึ่งเป็นประตูบานแรกของการที่คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนความเชื่อจากศาสนาหนึ่งจากลัทธิหนึ่งจากปรัชญาหนึ่งจากแนวทางหนึ่งมาสู่แนวทางของพระเจ้า มาสู่แนวทางของอัลลอฮฺตะอาลา ผู้ทรงสร้างโลก มาสู่แนวทางของอิสลามนะครับคำนี้เป็นม่านเปิด หลังจากที่คำคำนี้ถูกกล่าวขึ้นมาแล้ว คนคนนั้นรับอิสลามแล้วพอกล่าวสองประโยคนี้แล้วนะครับบาปของเขาที่ล่วงมาที่เขาทำผ่านมาเมื่อก่อนที่เขานับถือสิ่งอื่นนอกจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย จะถูกอภัยโทษหมดเลย นะครับบาปของเขาจะหายไปหมดเลย เขาจะเข้ามาสู่ศาสนาใหม่นี้ด้วยกับความใสสะอาดเขาจะเริ่มต้นบาปและบุญเนี่ยครับเริ่มต้นจากนี้เป็นต้นไปบาปของเขาที่ล่วงมาแล้วไม่ว่าจะหนักขนาดไหนพระผู้เป็นเจ้าจะทรงอภัยให้หมดเลย นี่คือความสำคัญ ที่มีอยู่บนโลกนะครับในในคำกล่าวนี้ ความสำคัญอันดับที่สองก็คือคำนี้เนี่ยนะครับท่านนบีของเราสัญญาไว้ว่าผู้ใดก็ตามที่สุดท้ายชีวิตของเขาด้วยกับการกล่าวคำนี้เนี่ย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดัคลันญันนะห์ มันกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดัคลันญันนะห์ใครก็ตามที่สุดท้ายในชีวิตของเขาด้วยกับการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดัคลันญันนะห์เขาจะได้เข้าในสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้จึงเป็นคำที่สำคัญ นะครับเวลาคนเสียชีวิตสักคนหนึ่งก็ให้พยายามมีญาติญาติหรือใครก็ได้นะครับให้กรอกหูของผู้ตายด้วยกับกาลิมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เผื่อว่าเขาคนนั้นจะได้จากไปด้วยกับคำสุดท้ายว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เพราะท่านนบีสัญญาไว้ ว่าใครกล่าวคำนี้เป็นคำสุดท้ายได้เข้าสวรรค์ เห็นไหมครับว่าประตูสวรรค์ก็ถูกเปิดด้วยกับคำนี้การที่คนคนหนึ่งเปลี่ยนชีวิตเพื่อที่จะให้ลบล้างบาปที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ใสสะอาดเหมือนกับเด็กคลอดใหม่ ก็เริ่มต้นด้วยกับคำนี้เหมือนกัน แต่คำคำนี้พี่น้องครับหากไม่นับในละหมาดผมอยากจะถามพี่น้องเพื่อที่จะถามตัวของของเราเองแต่ละคนว่าเอ๊ะวันวันหนึ่งเรากล่าวคำนี้กี่ครั้ง เรากล่าวคำนี้กี่ครั้งถ้าเกิดเราไม่ละหมาด นะครับในละหมาดมันถูกกำหนดให้อ่านในละหมาดตอนที่เราอ่านตัชชะฮุดอัลฮัมดุลิลละห์ แต่ถ้าเกิดในในตัชชะฮุดไม่มีคำนี้ก็แทบจะเรียกได้ว่าวันนั้นเราก็ไม่ได้กล่าวคำคำนี้เช่นเดียวกัน ทั้งๆที่คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยเป็นซิกเกตที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุดที่ท่านนบีบอกไว้คำซิกเกตที่ดีที่สุดที่สุดก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับและก็ความหมายก็ยิ่งใหญ่มากเอาคำนี้มาชั่งไว้ในตาชั่งข้างหนึ่งและเอาความเอาสิ่งสรรพสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกดุนยานี้มาชั่งไว้ในตาชั่งอีกข้างหนึ่งนะครับมาใส่ไว้ในตาชั่งอีกข้างหนึ่ง กาลิมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่จะหนักกว่า ดุนยาและสิ่งที่มีอยู่ในมันทั้งหมด เพราะฉะนั้นครับคำนี้จึงเป็นคำที่มีความสำคัญนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้ผมต้องพยายามกล่าวทุกครั้งที่เปิดการบรรยายหรือเกิดการพูดคุยนี้นะครับผมจะผมจะกล่าวคำนี้อยู่เสมอว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ส่วนหนึ่งก็มีเจตนาว่าเกิดพี่น้องท่านใดที่ไม่ได้เป็นมุสลิม แล้วก็มีความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในหลักการของอิสลาม นะครับปรารถนาที่จะเข้ามารับการเชื่อมั่นในพระเจ้าองค์เดียวผู้ทรงผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งนะครับอัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรงงดงาม นะครับยอมรับในพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว แล้วยอมรับในศาสดามุฮัมมัดว่าเป็นศาสดาสุดท้ายของพระผู้เป็นเจ้าก่อนหน้านั้นก็มีศาสดาอื่นมาแล้วนะครับและก็สุดท้ายก็คือศาสดามุฮัมมัดใครที่รับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าและรับศาสดามุฮัมมัด เป็นศาสดาของพระเจ้าคนสุดท้ายนะครับก็ให้เขากล่าวคำนี้ เพราะนั้นเพื่อช่วย ให้พี่น้องท่านผู้ฟังที่อาจจะไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับได้คุ้นเคยกับคำคำนี้นะครับผมก็เลยพยายามกล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ พอดีได้ไป ชมคลิป วิดีโอ YouTube จากพี่น้องในต่างประเทศนะครับ ที่เขามีการบรรยายที่เขามีการพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนสนทนาการเผยแผ่อิสลามในวงการต่างๆเขาจะเชิญพี่น้องที่ไม่ได้เป็นมุสลิมมาด้วยนะครับแล้วก็มาพูดคุยเรื่องราวของหลักความเชื่อในอิสลามให้พี่น้องฟังให้ท่านผู้ฟังเขาฟังกันหลังจากนั้นก็จะมีการสอบถามว่าใครใครที่ปรารถนาที่จะรับศรัทธานี้ก็มีคนมากมายทีเดียวครับบางทีก็นับร้อยคนบางทีก็เป็นพันนะครับได้ยืนขึ้นและก็พร้อมที่จะประกาศตนรับ ศาสนาอิสลามหรือรับพระผู้เป็นเจ้านะครับรับศรัทธาในพระเจ้ารับศรัทธาในศาสดามุฮัมมัดเขาก็ประกาศพร้อมๆกันเลยด้วยกับคำคำนี้เองการรับอิสลามไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยครับ การรับอิสลามไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายครับ เพียงแค่ในใจของคุณนั้นคุณยอมรับว่าพระเจ้าเที่ยงแท้อัลลอฮ์ และก็ศาสดามุฮัมมัดเป็นศาสดาสุดท้ายของพระองค์แค่นี้ใจเริ่มต้นและก็ประกาศออกมาเป็นคำพูดเป็นภาษา อาหรับนะครับอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์แปลว่าข้าขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และข้าขอปฏิญาณตนว่าแท้จริงนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์แค่นี้คุณก็รับอิสลามแล้ว ชีวิตของคุณหลังจากนี้ถูกเรียกว่ามุสลิมหลังจากนั้นหลักการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการละหมาดนะครับหรือหลักการอื่นๆการอ่านกุรอานนะครับการฝึกอ่าน คำบทอ่านในละหมาดนะครับมาทีหลังครับหลังจากความศรัทธาแล้วสิ่งนั้นมาทีหลังอินชาอัลลอฮ์ถ้าใครก็ตามที่กล่าวคำคำนี้แล้วเขาได้เสียชีวิตไปหลังจากกล่าวสมมุติไปนะครับพูดคำนี้ปุ๊บหลังจากนั้นเขากล่าวเขาก็ได้เสียชีวิตไปหลังจากที่เขากล่าวอินชาอัลลอฮ์ตะอาลาเขาจะได้เข้าสวรรค์ครับ เพราะเขาสิ้นชีวิตด้วยกับการที่เขาเชื่อมั่นในพระเจ้าเชื่อมั่นในศาสดาของพระองค์ คำคำนี้จึงเป็นคำที่มีความสำคัญ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องว่าทำไมทำไมที่เวลาผมเปิดการบรรยายแล้วผมจะใช้คำว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เพราะผมมีความรู้สึกว่าแม้กระทั่งพี่น้องมุสลิมเองก็ไม่ค่อยกล่าวคำนี้ในชีวิตทั่วๆไป ทำให้นับการละหมาดเหมือนที่ว่านะครับแต่ถ้าหากว่านับละหมาดเราก็ไปกล่าวในละหมาดแต่นอกละหมาดซึ่งเป็นคำที่ควรกล่าวอย่างยิ่งนะครับเพราะนั้นเราควรจะ กล่าวคำนี้เนืองๆนะเนื่องจากว่าคำคำนี้เนี่ยเป็นคำที่สามารถที่จะ เอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเงื่อนไขสำคัญในความสำเร็จหรือไม่สำเร็จของชีวิตของเรา นะครับเพราะฉะนั้นอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์กล่าวบ่อยๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์กล่าวบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้พี่น้องครับอาจจะมีเวลาไม่มากแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อยากจะตักเตือนตัวผมเองและพี่น้องทุกท่านถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนั่นคืออะไรคือเป้าหมายของชีวิต อะไรคือเป้าหมายของการสร้างมนุษย์ครับ เราก็ไม่ทราบนะครับว่ามนุษย์คนอื่นๆจะมี จะมีแง่คิดจะมีปรัชญาชีวิตยังไง มนุษย์มาจากไหนตกลงกันแล้วหรือยังลงตัวแล้วยังว่ามนุษย์มาจากไหนแล้วเชื่ออย่างเป็นเอกภาพไหมว่ามนุษย์มาจากไหนเชื่ออย่างมีหลักการไหมว่ามนุษย์มาจากไหน นะครับก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับแต่สำหรับอิสลามนั้นเราเชื่อมั่นอย่างหนักแน่นและก็เชื่อมั่นอย่างเป็นเอกภาพ ในหมู่มุสลิมจะไม่มีใครที่คิดต่างนะครับเชื่อมั่นอย่างนี้ทุกคน นะครับ สองพัน ล้านคนที่มีมุสลิมอยู่ก็จะต้องเชื่ออย่างนี้นั่นคือพระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างเรามาครับ พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างเรามา ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างเราก็คือดิน ดินที่มาจากพื้นดินบนโลกนี่แหละและไปผสมผสานนะครับกลายเป็นร่างกายของมนุษย์ขึ้นมานะครับเป็นธาตุที่มาจากดินนั่นเองโดยเฉพาะมนุษย์คนแรกคืออาดัมนั้นถูกสร้างมาจากดิน ส่วนสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับอีกสองอย่างที่ มีบทบาทสำคัญเช่นเดียวกันนั่นคือมาลาอิกะห์ หรือเทพนะครับมาลาอิกะห์ถูกสร้างมาจากรัศมีส่วนยินนั้นถูกสร้างมาจากไฟแต่มนุษย์ถูกสร้างมาจากดิน แล้วทีนี้เมื่อสร้างมาแล้วนะครับสร้างอาดัมมาจากดิน และก็สร้างคู่ครองของอาดัมนั่นคือฮาวาหรืออีฟ นะครับ ฝรั่งอาจจะเรียกอาดัมกับอีฟแต่อิสลามจะเรียกว่าอาดัมกับฮาวานะครับซึ่งเป็นอีกชีวิตหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็อยู่ร่วมกันในสวงสวรรค์หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์นะครับที่มีการตอบโต้โต้เถียง กับอิบลิสชัยฏอนมารร้ายแล้วก็หลอกลวง นบีอาดัมกับฮาวาจนกระทั่งทั้งสองคนนั้นประพฤติผิดอย่างหนึ่งในในสวรรค์ของพระองค์แล้วก็ถูกขับไล่ลงมาอยู่บนโลกดุนยานี้เมื่อมาอยู่บนโลกดุนยาแล้วนะครับทั้งสองก็ขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ มีมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพวกเราในปัจจุบันแล้วก็อีกต่อไปในอนาคตข้างหน้า ทีนี้ในเมื่อเรื่องราวมนุษย์เป็นอย่างนี้ ความเป็นเอกภาพของความเชื่อของชาวมุสลิมเป็นอย่างนี้ ถามว่าพระองค์ ต้องการอะไรในการสร้างมนุษย์ขึ้นมา แน่นอนครับในเมื่อพระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา การหาคำตอบของเรื่องนี้ว่าสร้างมาเพื่ออะไร เราก็จะต้องไปดูคำตอบจากพระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์ทรงสร้างมาเพื่ออะไร นะครับอย่างหนึ่งในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับซึ่งบอกเรา ว่าสร้างมาเพื่ออะไรชัดเจนซึ่งเป็นอายัดที่พี่น้องมุสลิมหลายท่านก็คงจะฟังกันมาแล้วนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน เราไม่ได้สร้างจินไม่ได้สร้างมนุษย์มาเพื่ออื่นใดอิลลาลิยะบุดูนยกเว้นเพื่อการอิบาดะห์ ต่อเรา อะไรคืออิบาดะห์ ญินถูกสร้างมา มนุษย์ถูกสร้างมาเพื่ออะไรครับเพื่อการอิบาดะห์ อะไรอิบาดะห์ ง่ายๆก็คือเพื่อการจงรักภักดีต่อพระองค์ เรื่องราวชีวิตนะครับพระองค์ทรงให้เรามาอยู่บนโลกนี้แล้วชีวิตของมนุษย์ก็เริ่มต้นปรากฏบนโลกนี้ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่ไม่มีมนุษย์อาจจะมีสิ่งที่มีชีวิตอะไรมาก่อนวัลลอฮุอาลัมบางคนก็บอกว่ามีไดโนเสาร์มาก่อนบางคนก็บอกว่ามียินมาอยู่บนโลกนี้ก่อนนะครับเป็นเรามอบหมายความรู้นี้ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อมนุษย์มันจุติแล้ว นะครับกำเนิดมนุษย์แล้วพระองค์ก็กำกับว่าเราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาเพื่ออื่นใด พระองค์เริ่มต้นที่ยินก่อนนะวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะ นะครับอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อการอิบาดะห์คำว่าอิบาดะห์แปลว่าจงรักภักดี นะครับจงรักภักดีเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็นสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือจงรักภักดีในลักษณะที่เป็นรูปแบบที่ชัดเจนของการจงรักภักดีเช่นศอลาห์ก็คือการละหมาด การที่มนุษย์ยืนตรง หันหน้าไปทางกิบลัต ยืนตรงโค้งรุกวะเอียติดานสุญูดนะครับขึ้นมาในระหว่างสองสุญูดนะครับทั้งหมดเหล่านี้เป็นการภักดีเป็นการกราบไหว้ ไปทำฮัจญ์ปลดเปลื้องเสื้อผ้าคลุมด้วยผ้าผืนผืนสองสองผืนนะครับผ้าขาวทั้งหมดเลยและก็สำหรับผู้ชายก็ไม่มีผ้าคลุมศีรษะไม่มีหมวกนะครับเหมือนกันหมดเลยในฤดูกาลฮัจญ์ก็เวียนรอบบัยตุลลอฮ์เดินไปโน่นมานี่ทำกิจกรรมนั่นกิจกรรมนี่เป็นภาคอิบาดะห์ภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าตามที่ถูกกำหนดรูปแบบเอาไว้ ในเดือนบวชนะครับเดือนรอมฎอนมุสลิมก็จะต้องถือศีลอดนี่คืออิบาดะห์ที่เป็นรูปแบบ ที่ท่านศาสดามาสอนไว้ให้เป็นรูปแบบที่ตายตัวนะครับต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่คืออิบาดะห์ที่เป็นรูปแบบตายตัว นะครับนี่คือรูปแบบหนึ่งของการอิบาดัตเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายว่าพระองค์ทรงสร้างจินและมนุษย์มาไม่ใช่เพื่อการอื่นใดนอกจากเพื่อการอิบาดะห์ต่อพระองค์สำหรับเป้าหมายอื่นๆเราคุยกันในตอนต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์